เอา
นั่งตามๆอีกนิด
เอาเลย
นั่งตามๆอีก กวดมันมันเดือนกวดต่อเดี๋ยว
เอาแล้ว
โอ้ย ยี่ฮิว นี่ครับผลงานครับผลงานครับ ผลงานนายซันครับ ต้นกล้วยล้มเป็นต้นๆเลยครับ
ไอ้เนี่ยต้องได้เลยมึงต้นกล้วยเขา
เอาดีไม่ได้เลย
ไอ้เนี่ยต้องได้เลยมึงต้นกล้วยกันเหรอ ตายตาย
พี่พัน
เร็วเร็วไปเลยต้นกล้วยก่อนไปว่ามันปรือมั่ง ชิบไม่แล้ว อ่ะ
หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด
ได้ชิบไม่แล้ว
นี่ว่าไอ้บิ๊ก
นี่เก็บกู้วัตถุระเบิด
ไอ้บ้า เลย
ไปดู ไปดูสากวัตถุก่อน ไม่ได้แล้ว เพราะว่าความรุนแรงของมันมากมาย
โขดูไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เม็ดเม็ดเม็ดก่อนเม็ดก่อน
ไปไหนล่ะ
เอาเอา
เกตัดทำลายหลักฐาน ว่าตรงนี้ไม่เคยมีต้นกล้วย
เอานี่เอา
โอ้ ตายแล้ว
เอาเบรกรับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รับนะ
บิ๊กกับกล้วยมาดิบิ๊ก
เอามึงแซงดีวันนี้ก็ได้
ไปไหนล่ะนะ เออจัด
เอายวกเดี๋ยวพี่กินท้ายไปเลย
ตัดโคนเลยตัดเป็นโคนเลยเถอะเอาหญ้ากบๆไว้กัน
นั่งตามๆอีกนิด
เอาเลย
นั่งตามๆอีก กวดมันมันเดือนกวดต่อเดี๋ยว
เอาแล้ว
โอ้ย ยี่ฮิว นี่ครับผลงานครับผลงานครับ ผลงานนายซันครับ ต้นกล้วยล้มเป็นต้นๆเลยครับ
ไอ้เนี่ยต้องได้เลยมึงต้นกล้วยเขา
เอาดีไม่ได้เลย
ไอ้เนี่ยต้องได้เลยมึงต้นกล้วยกันเหรอ ตายตาย
เร็วเร็วไปเลยต้นกล้วยก่อนไปว่ามันปรือมั่ง ชิบไม่แล้ว อ่ะ
หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด
ได้ชิบไม่แล้ว
นี่ว่าไอ้บิ๊ก
นี่เก็บกู้วัตถุระเบิด
ไอ้บ้า เลย
ไปดู ไปดูสากวัตถุก่อน ไม่ได้แล้ว เพราะว่าความรุนแรงของมันมากมาย
โขดูไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เม็ดเม็ดเม็ดก่อนเม็ดก่อน
ไปไหนล่ะ
เอาเอา
เกตัดทำลายหลักฐาน ว่าตรงนี้ไม่เคยมีต้นกล้วย
เอานี่เอา
โอ้ ตายแล้ว
เอาเบรกรับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รับนะ
บิ๊กกับกล้วยมาดิบิ๊ก
เอามึงแซงดีวันนี้ก็ได้
ไปไหนล่ะนะ เอาตัด
เอายวก
เดี๋ยวพี่กินท้ายไปเลย
ตัดโคนเลยตัดถึงโคนเลยเถอะเอาหญ้ากบๆไว้กัน